แล้วครับเล่นแล้วครับ
มันพันทุ่นลอย สายลอย
ไม่แน่ใจว่าพันสายกันหรือเปล่านะ
ที่ตัด
อ่า รอดคันเบ็ดรอดมา เออ พันสายลอย
พันสายลอย
โอเค เอาแล้วครับไม่รู้ว่าปลาอะไรฮะ โอ้ไอ้หลากครับ ยกเลยครับอืม <laughs> เออ เอาดูเดี๋ยวเดี๋ยวยก action หน่อย <laughs>
เฮ้ยกินแล้ว
โอเคเอาไป
ไปแล้วไปแล้ว
อุ้ยกางเกงขาด หลอดสายสมอ โอ้มามุมนี้
กินสี่ตัวติดแล้วนะครับหลุดไปตัวนึงฮะหมายมันได้ห้า ฟรีลี่เรือตกปลาครับผม น่าจะเป็นสละนะครับสละฝูงกินติดติดกันแบบนี้ แบบโดยนักตกปลามืออาชีพนะครับ บินมาจากฮ่องกงครับ เป็นแขก วี ไอ พี เลยนะครับแขก วี ไอ พี เรือฟรีลี่ครับ ลอยมาแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วตายแล้ว
ครับตัวเก่ายังไม่ได้ปลดเลยครับผม ปึ๊บ เอาถอยหลังอีก เอาแล้วครับ อ่าซ้ายนี่เกลื่อนหน่อย
ถ่ายให้ดูเลยนี่
โอ้โห
วางเกลื่อนหมดแล้วนี่
เอาละครับ เดี๋ยวเปลี่ยนข้างก่อนนะ ล้างครับยังล้างอยู่ครับ โอ้ยโคกหก <laughs> ปลากินโค้กแล้วโค้กหก <laughs> เดี๋ยวผมขยับก่อน
ไม่ใหญ่
เขาเอาการเหมือนกันนะ อืม ดูจาก action คันเบ็ด ตัวนี้น่าจะหลักสาม
ขึ้นยากไว้ตัวนี้
<laughs> มันดื้อมันดื้อ หนีแม่เที่ยวมั้งตัวนี้ เด็กดื้อ <laughs>
โอ้ยเรียบร้อยเลย